กราบหุ่นริชชี่ อรเณศของดีไม่ได้มีบ่อยๆ หลังใส่ชุดนี้ทำแฟนๆชมไม่หยุด เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยค่ะสำหรับริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลสหวานใจของพระเอกสุดฮอตอย่างก๊อต อิทธิพันธ์โดยล่าสุดวันนี้ 18 พฤศจิกายน 2565 ริชชี่ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมโดยลุคนี้เธออยู่ในลุคชุดเดรสสบายๆ บอกเลยว่าหุ่นทำหลุดโฟกัส เพราะทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายเลยค่ะ โดยโพสต์นี้ริชชี่ได้เช็คอินที่ Leo The Urban Escape หัวหินท่ามกลางยอดกดไลค์ที่ถล่มเข้ามามากมายสำหรับริชชี่มีเชื้อสายไทย ฟิลิปปินส์ สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ และสเปน ส่วนมารดา ชื่อชฎาพรชัยกอ เป็นชาวไทย เชื้อสายจีน ต่อมาออกมาว่ามีเชื้อสายลาหูผสมผสานออกมาแล้ว ก็ทำให้สวยเป๊ะปังแบบริชชี่นั่นเองค่ะ